ทีวีที่บ้านใครดูหนัง HDR แล้วภาพมัว ส่วนที่มืดก็ไม่มืด ส่วนที่สว่างก็ไม่สว่าง ยุคนี้ต้องแก้ด้วยทีวี MiniLED ตัวนี้เลย TCL ห้าสิบห้า คิว หก ซี เพราะเขาใช้เทคโนโลยี MiniLED ตัวจริง คือ LED เนี่ยจะขนาดจิ๋วเล็กกว่า LED ธรรมดาเป็นร้อยเท่า สามารถควบคุมแสงหลังฉากได้อย่างแม่นยำ แต่ละโซนเนี่ยจะอิสระกันเลยทำให้ได้contrast สูง ภาพ HDR สมจริงสุดๆ และเครื่องตัวเนี้ยยังบางเฉียบ แต่เทคโนโลยีเนี่ยแบบจัดเต็ม ทั้ง Condensed Micro Lens เลนส์ขนาดเล็กแต่พลังยิ่งใหญ่ ดีไซน์โค้งแบบสะพานอาร์ชควบคุมทิศทางแสงได้แม่นยำสุดๆ และยังมี Bidirectional ยี่สิบสาม บิต เพิ่มรายละเอียดทั้งส่วนมืดและสว่างทำให้ภาพสมจริงยิ่งขึ้น จะดูหนัง HDR ก็คมชัดทุกฉาก และด้วยความที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เล่นเกมได้ลื่นไหล เหมือนไปดูที่สนามจริง ๆ เลย และทีวีเครื่องนี้ยังมาพร้อมกับ GoogleTV ใหม่ล่าสุด พร้อมทั้ง Netflix YouTube มีครบทุกแอปเลย เทคโนโลยีจัดเต็มขนาดเนี้ยแต่ราคาบอกเลยว่าหมื่นนิด ๆ เท่านั้นเอง ถ้าใครอยากอัปเกรดทีวีให้ภาพสมจริง แนะนำ TCL ห้าสิบห้า คิว หก ซี ตัวนี้เลย แล้วไปดูหนังเล่นเกมกับทีวีเครื่องนี้กันนะครับ